Ow! The twinkle, twinkle.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ 99.99 Korean Wave Music คลื่นลูกใหม่ของคนรักเพลงเกาหลีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับดิฉัน เล็ก Dollaya Panyatip
และดิฉันไนซ์นวลวานศรีสรัญพงศ์ในรายการ K-POP ซึมนิดา
K-POP ซึมิดา เอาละค่ะ ไนซ์คะ ในความรู้สึกของคุณไนซ์เนี่ย มองว่าส่วนไหนของผู้หญิงที่ดูเซ็กซี่มากที่สุดคะ
ก็คงจะเป็นที่รูปร่างนะคะ เพราะว่าถ้าใครเนี่ยที่มีรูปร่างดีแล้วก็จะทำให้หน้าหลงใหลชวนให้มองนั่นเองค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่ใช่คุณไนซ์นะสิคะ
เออ คุณเล็กคะ
<laughs>
และสำหรับคุณเล็กล่ะคะคุณเล็กคิดว่าส่วนไหนของผู้หญิงที่ทำให้ดูเซ็กซี่ล่ะคะ
เล็กคิดว่าผู้หญิงเรานะคะ นอกจากจะมีรูปร่างที่ดีชวนมองแล้ว ผู้หญิงผิวแทนเนี่ยก็ดูเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ขยี้ใจหนุ่มๆไปอีกแบบนึงนะคะ
อย่างนี้คุณเล็กก็จะบอกว่าคุณเล็กเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมล่ะคะ
ก็นิดนึงนะคะ
อ่า
<laughs> เอาละค่ะเอาละค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะคุณไนซ์
ค่ะสำหรับแขกรับเชิญที่มาเยี่ยมเยียนรายการของเราในวันนี้นะคะเป็นสองสาวเกิร์ลกรุ๊ปที่มีผิวแทนสุดเซ็กซี่มีท่าเต้น wave ท่อนบนสุดฮอตที่เคยฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก sub-unit ของวงซิสตาวงซิสตา19ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับพวกเธอนะคะ เราจะไปฟังเพลงอุ่นเครื่องกันก่อนดีกว่าค่ะ เพื่อเพิ่มดีกรีความฮอตนะคะ กับเพลงนี้ค่ะ
มาบอย
มาบ่อย
그거 하나면 돼. 오직 너만 원해. 아직도 너만 내 맘 모르잖아. Oh my boy, my boy, 네가 무슨 사랑을 알아. 내 맘 아파. Oh my boy, oh my boy, 네가 어떻게 내 맘을 알아. Don't let me down, boy.
นั่นก็คือ My Boy จาก Sistar นั่นเองค่ะ เย้ และตอนนี้นะคะแขกรับเชิญของเราทั้งสองคนก็มารอเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เย
เย้
้
เอาละค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องให้สาวๆเนี่ยช่วยแนะนำตัวกันก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณไนซ์เราก็จะมีเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ
ค่ะ เซอร์ไพรส์อะไรเหรอคะคุณเล็ก
ก็คือว่าเล็กได้ข่าวมานะคะว่าสองสาวของเราเนี่ยแอบไปซุ่มเรียนภาษาไทยมาค่ะ
อ
วันนี้ก็เลยจะมาให้สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยค่ะ
ืม ถึงว่านะคะวันนี้เนี่ยไม่เห็นพี่ล่ามมาด้วยเลย
โอ้
งั้นเรามาดูกันสิคะว่าสาวๆเนี่ยจะพูดไทยชัดแค่ไหนนะคะแล้วก็อยากให้ทั้งสองสาวนะคะช่วยแนะนำตัวเองเป็นภาษาไทยและก็ภาษาเกาหลีด้วยค่ะ
안녕하세요ฮยอลิน입니다 สวัสดีค่ะฮยอลินค่ะ
เอ้
เย้
ค่ะ
안녕하세요 โบรา입니다 สวัสดีค่ะโบราค่ะ
เอ้
We are Sistar 19
We are Sistar 19.
เย้
เย้ซิสตา19
โอ้โหนี่พูดชัดเหมือนกับคนไทยเลยนะคะเนี่ยแสดงว่าต้องเรียนกันมาอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ พูดไทยชัดๆกันอย่างนี้เนี่ยนะคะ อยากจะรู้ว่ามาเมืองไทยครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
เป็นครั้งที่ 5 แล้วค่ะ
อืมแล้วมาครั้งนี้นะคะมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ก็เราสองคนออกเพลงใหม่ที่เกาหลีค่ะ ก็เลยอยากจะให้คนไทยได้ฟังกันด้วยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ แล้วก็คิดถึงแฟนคลับชาวไทยด้วยค่ะ
อ่า
แม้ปากหวานขนาดนี้นะคะ แฟนคลับจะไม่หลงรักได้ยังไงล่ะคะ และสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ Gone Not Around Any Longer นะคะ ก็มีความพิเศษแตกต่างจากเพลงอื่นยังไงบ้างคะ
อืม
ก็จะเป็น sound ที่ช้าๆนะคะ แต่ว่าฟังดูแล้วจะเซ็กซี่ขี้เหงาลึกลับน่าค้นหาค่ะ
เอง
แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือเราจะมีการร้องเพลงที่หนักแน่นขึ้นค่ะ
อา แล้วส่วนที่สำคัญเลยนะคะของ Sistar 19เนี่ยก็ต้องเป็นท่าเต้นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วอย่างท่าเต้นของ My Boy เนี่ยนะคะก็ได้ความนิยมเนี่ยถล่มทลายเลยทีเดียวแล้วสำหรับเพลงนี้นะคะท่าเต้นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถึงแม้ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงช้านะคะ แต่ก็ยังมีความผสมฮิปฮอปอยู่ แล้วก็ท่าเต้นเนี่ยก็ยังคงร้อนแรงอยู่นะคะ ซึ่งเราก็สิ่งที่พิเศษที่สุดเนี่ยนะคะ ก็จะมีจัดเก้าอี้ใสเนี่ยไว้ตรงกลางนะคะท่าเต้นก็จะมีความสวยงามแล้วก็แปลกตามากขึ้นค่ะ
อืม อืม
ได้ยินอย่างนี้แล้วนะคะ สอนเล็กกับคุณนายเต้นหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะอยากเรียนมากเลย
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเต้นเพลงนี้จะใช้ prop ด้วย แต่เอาไว้ยังไงเดี๋ยวเราไป เต้นกันหลังไมค์แล้วกันนะคะ
โอ้อุ๊ยนี่รู้จักคำว่าหลังไมค์ด้วยนะคะเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
เอาละค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากให้ทั้งสองสาวนะคะฝากอะไรถึงแฟนๆชาวไทยหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็รักซิสตา19น้อยๆแต่รักนานๆนะคะ รักแฟนคลับจุงเบย
อืม อ่าจุงเบยจุงเบ
จุงเบ
ยอ่า
ย ก็สำหรับต้มยำกุ้งที่ชาวไทยเอามาฝากเรานะคะแซ่บเวอร์ฟินมากค่ะ เอาไว้เอามาฝากพวกเราอีกนะคะ
เอ
น่ารักขี้อ้อนมากๆเลยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณสองสาววง Sistar 19เป็นอย่างมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ค่ะ แล้วก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ก็ไปฟังซิงเกิลใหม่ล่าสุด Gone Not Around Any Longer กันค่ะ
ค่ะส่วนเราสองคนนะคะก็ต้องขอตัวไปฝึกซ้อมท่าเต้นกับสาวๆหลังไมค์กันก่อนนะคะ และในครั้งหน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนั้น
ต้องติดตามฟังกันในรายการ K-POP ซึมิดาค่ะ
K-POP 습니 다 สวัสดีค่ะ
아무 생각 없이 길을 걷는데
เย่เย่
자꾸 눈 물이 나 와.
เย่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 
네가 있다 없으니까 숨을 쉴 수 없어. 곁에 없으니까 머물 수도 없어. 나는 죽어가는데 너는 지금 없는데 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 없는데. 네가 있다 없으니까 웃을 수가 없어.
เย้
곁에 없으니까 망가져만 가는 내 모습이 너무 싫어. 난 이제 기댈 곳조차 없어.
왜 이리 난 또 바보같이 하루가 멀게 시들어가지. 빛을 잃은 꽃처럼 그댈 잃어버린 난 그저 아프다 아프다는 말뿐이야. 슬프다 나 혼자 오늘 밤도 울자.